อ๋อของออยใช่ป่ะ แล้วเจ้าของตุ่มเป็นคน
โย่ โย่ ครับ
ได้ต้องเยอะที่เข็นน่ะ กะเพราเลยเข็น ระวังมันเหมือนตรูดใช่ตรูดแหวกตรูดแหวก
ผมว่าสงสัย
ตรูดยิ่งเล็กๆอยู่ เขียนเลยเขียนเลย
ไม่เป็นไร
สีไม่ตกใจหรอ
อ่า นัด2 ทุ่มครับ
พี่ปานป่วยแล้วเหรอ
กีส้มตำสบาย
ไม่ช่ำชื่อเลย
ป่วยแล้ว
กินเลย
ไม่สบายปะ
ฮะ
ไม่สบาย
ไม่ทำไมอ่ะ ไม่อะไรอ่ะ
กินอะไรยัง
เฮ้ย
กินอะไรยังอ่ะ
โคตรเกลียด
กินอะไรยัง
ยัง
เอายังเหรอ
จะมากินข้าวเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาขึ้นไป
อะไรอ่ะ
นิสัย
หลายสิ่งอ่ะ
เผื่อไว้ก่อนเลยอ่ะ ได้ครับ
น้องเป็นไร
เดียวพอ
ช้าไม่เดียวพอ
ศิลปินตกใจ
เดี๋ยวมัน
ของพี่ออยหน่อยเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ของพี่อ้อยอยู่นี่ แกทำ
เอ๊ะ
ไม่น่าเชื่อวันนี้มาเร็ว
เร็วไปอ่ะ
นัด2 ทุ่มใช่ไหม
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
ดี
วันหลังต้องตรงเวลาเนาะ
พี่อ้อ
พี่ตุ่ม
มาไปกินข้าวอันนี้ของหนู
หนู
หมดแล้วอันนี้กระเทียมไม่อยากได้
มีอย่างอื่นไหมที่ไม่ใช่กระเทียมอ่ะที่เล่นได้เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะขนมหวาน
เราไม่ซื้อผมครับ
เมื่อกี้จ่าทำอะไรหน้าร้านติ่มซำอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้จ่าทำอะไรหน้าร้านติ่มซำเห็นไฟกระพริบอยู่
อ่ะอันนี้เนทฝากมาให้
เฮ้ยมีแล้วนี่ เอาอีก
เอาไว้นวดนะแก้เคล็ดขัดยอก
แก้ขัดยอก
โอ้
แก้เคล็ด
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ซื้อข้าวมาฝากด้วยนะ
กินด้วยนะ
ของออย
ที่แรก
ข้าวไก่ กินฟรี
มาแล้วมา
อย่าบัง
เออตามพี่ปันดิเรียกพี่ปัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ๊ไปตามรถคันนู้นแล้วไปเรียก
อ๋อ
เร็วดิเรียกมา
เดี๋ยวโทรตามให้
ขอถ่ายได้ไหมได้ไหม
ถ่ายดิ
ถ่ายไปดิ เบอร์พี่ปันอยู่ไหนวะ
บอกให้มันยืนตรงแสงน่ะมองไม่เห็น
ไม่ใช่ตุ่นนะ
ใกล้ๆหน่อย
หาเบอร์พี่ปันไม่เจอว่ะ แป๊บ
กินไปกี่อย่าง กินไปเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
หมดร้านละกินหมดร้านละ
อะไรวะคริสต์มาสเหรอ
วันอะไรอ่ะให้
วันอะไรวะ
คิดมากไงปีใหม่อ่ะ
คริสต์มาสปีใหม่
ไม่เขียนวันเกิด ถามว่าให้เขียนวันเกิดเหรอ
หนูไม่รู้ ถ่ายรูปก่อน
ใช่ครับ เดียว ผอมลงเหรอ ไม่ลด
แต่ผอมลงจริงอ่ะ
ไหน
ไม่เห็น
อย่า krazymeaw ขอร้องอย่า
พี่ดูหน้ายังไม่ได้ดู
หายใจด้วยหายใจ
เอามือถืออยู่นี่อ่ะ
อ้าวมือถือพี่ปันอยู่นี่ เอากระเทียมไปแกล้งน้องเปล่า
สงสารน้องบ้าง
เอากระเทียมไปแกล้งน้องเปล่า
คนที่ร้านเขาจะหาไม่ได้มา
เออถ่ายไปลืมกล้องไว้ที่บ้าน
เลิกดึกไหม
วันนี้เหรอนั่นดิ
ไม่รอหรอกกลับบ้าน
เลิกดึกไหม
ในตารางเขียนว่า5 ทุ่มไง
แต่ไม่เป็นไรนะสเต็ปเทพอยู่แล้วแป๊บเดียว
สเต็ปพุ่ง
กำลังคิดอยู่จะรอดไหมวะ
น้ำพอกินไหมนั่น เดี๋ยวเหนื่อยข้างบนมีไหม
มีครับเดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเขียนผิดแล้ว
อะไรนะ อ๋อเกือบเขียนผิดแล้ว
ต้องตามนะต้องตาม
แกตามไป
ลมเสียบอกให้ป้าถ่ายต่อดีกว่า
ใช่ฮะ
คู่ได้ไหมอ่ะ
ยืนนี้กี่
งูแล้วงู
มือสั่น มือสั่นเลย มาเกียนมือสั่น
รอเดี๋ยวมีงูเดี๋ยวมีงูมา
มาเกียนมือสั่นอ่ะ อีปันถ่ายรูปเดียว
เฮ้ยบีมบีม
บีมอ่ะ
บีมบีม
บีม
บีมบีมบีมไอ้ต้น
ตุนพอแล้ว
มาจิ๊บมาจิ๊บมาจิ๊บมานี่
พี่บีม พี่บีม วงแตกอ่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยค่ะอะไรพี่บีมาค่ะพี่
คู่เด็กคู่เด็กทำไงถ่ายบ้าง ได้ เอากล้องไหน
ถ่ายบ้านถ่ายให้
นี่ไม่ใช่เนี่ย
เสียลูกเกียร์เลยอ่ะ
งูนะงูนะ
ไม่เอา
แหมไม่กล้าเลย
วันเดียวนั่งใส่นะ
ใส่มันทุกงานเลย งูนะงู
วันก่อนค่ะเอาเลยโชว์นะแกไม่มา ดาว แกไม่มาเรื่องพูดเร็วเลย
อะไรไม่มี
เสียงนี่เหรอวะ
ไม่อยากให้ขึ้นเหรอจะไปนี่ไงทางสะดวกทางสะดวก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน งูงูงูเธอทำ
บอยอ่ะ โอ้ ขำไปวะเนี่ย
ผมยาวแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเอง มันยังตัดไม่ได้มันต้องยาวกว่านี้อีกโดนยาวถึงตรงนี้เลย
เอา
ยาวนี้เลย
ยาว
เพราะมันตอนไปตัดมันไม่ยาวตอนไปตัดที่สั้นมาก โดยค่อนข้างแป๊บเดียวมาแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเอาข้างออกมันจะได้เห็นความแตกต่าง
ทำแบบแจ๊คใส่สีโค้งเข้ามาแบบแมน
แล้วมันก็จะได้ ข้าคือคลาร์กเคน บิน